เราไม่เห็นความสำคัญของนะคะแหล่งที่เป็นการระบายน้ำ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ นะคะให้เด็กๆเขียนพระราชกรณียกิจไว้กลางหน้ากระดาษเดี๋ยวเราค่อยสรุปลง ภาพนี้เป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะคุณครู ให้เด็กๆได้เห็นภาพแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนิดหนึ่งนะคะภาพนี้ เป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมเริ่มสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5เป็นอาคารหินอ่อนแบบ จำลองมาจากประเทศอิตาลีนะคะ พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่รับรองแขกเมือง และก็ประชุมปรึกษาราชการแผ่นดินพระที่นั่งนี้สร้างแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 6นะคะ ภายในพระที่นั่งบนเพดานของพระที่นั่งมีภาพเขียน เฟสโกที่สวยงามมากนะคะเป็นภาพเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระบรมราชวงศ์จักรี นี่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนอกเหนือจากในเรื่องของการ ให้มีในเรื่องสาธารณูปโภคแล้วก็มีเรื่องการก่อสร้างทำให้เห็นว่าปัจจุบันนี้นะคะเรายังใช้ พระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ยประโยชน์ในเรื่องของการประชุมรัฐสภานะคะ ภายในพระที่นั่งมีการจัดแสดง นะคะในปัจจุบันเนี่ยเป็นโรง ฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดาหรือนิทรรศการงานศิลปะแผ่นดิน นะคะนี่ก็เป็น ตัวอย่างให้เห็นว่า พระองค์ทรงริเริ่มก่อสร้างไว้ มากมายนะคะ150 ปีรัชกาลที่ 5 เป็นหนังสือที่รวบรวมผลงานสำคัญของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไว้นะคะ นี่ก็เป็นในตอนที่เสด็จต่างประเทศนะคะคุณครูเอาภาพมาให้เด็กๆได้ชม แล้วก็พระราชโอรสนะคะพระราชธิดา ในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมนะคะปีพุทธศักราช 2453 รวมพระชนมายุได้ 58 พรรษานะคะ 58 พรรษาเท่านั้นพระองค์ สวรรคตนะคะ ทรงครองราชย์อยู่ 42 ปีนะคะทรงครองแผ่นดินอยู่ 42 ปีประชาชนชาวสยามยกย่องพระองค์เป็นพระปิยมหาราชนะคะพระปิยมหาราชก็เป็นผู้ที่รักของประชาชนคนไทยนั่นเอง นะคะ อนุสาวรีย์ที่เรามองที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะพระบรมรูปทรงม้า เด็กๆไปกรุงเทพก็จะเห็นว่าตั้งอยู่หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ ซึ่ง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการพ่อค้านะคะชนชาวคนไทยทุกหมู่เหล่าได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณได้ร่วมใจกันรวบรวมเงินจัดสร้างอนุสาวรีย์ถวายเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติคุณของ พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชผู้ทรง สร้างพระที่นั่งอนันตสมาคมและเนื่องในมหามงคลสมัยที่ทรงครองราชย์ถึง 40 ปีนะคะนี่ก็เป็นภาพ พระราชโอรสนะคะพระราชธิดาในสมเด็จพระศรี สวรินทราบรมราชินีนะคะ เด็กๆได้เห็นนะคะนี่ก็เป็นตอนที่ท่านเสด็จประพาสต่างประเทศนะคะ วันนี้กิจกรรมเหลือเวลาอีกนิดหนึ่งให้เด็กๆนอกจากนี้องค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้พระองค์เป็นบุคคลสำคัญและมีผลงานดีเด่นของโลกนะคะ คุณครูก็นำมาให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เอาล่ะให้นักเรียนยกตัวอย่างพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่นักเรียนชื่นชอบมาสัก 3-4 ตัวอย่าง ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองจดลงไปดูในสมุดสิคุณครูยกตัวอย่างมาให้4ข้อนะคะ อ้าวจดลงไปในสมุดลูกจดลงไปในสมุด พระราชกรณียกิจนะคะด้านที่1ก็คือการเลิกทาสนะคะ การปฏิรูประบบราชการนะคะการสาธารณูปโภคเช่นการประปาการคมนาคมการไฟฟ้า ข้อที่4นะคะด้านการศึกษายังมีอีกมากมายนะคะแต่วันนี้ให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็จะได้เห็นว่าคนไทยเรารักพระองค์ ยกย่องพระองค์เป็นพระปิยมหาราชนะคะ เพราะ พระคุณที่พระองค์ได้กระทำต่อคนไทยนั้นมากมาย จดลงไปนะคะในระหว่างจดเนี่ยเดี๋ยวคุณครูเล่า ตอนนี้เขาได้จัดงานน้อมรำลึก100 ปีแห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เพื่อให้คนไทยเราเน่ะ ได้จดจำ สิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะมรดกความทรงจำแห่งโลก เอกสารปฏิรูปราชการแผ่นดินในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเด็กๆจดไปคุณครูก็ยังพูดให้ฟังอีกนิดหนึ่งพระปิยมหาราชพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยนะคะเราสามารถจะได้อ่านค้นคว้าได้อีกมากมายวันนี้เวลาเรานิดเดียวคุณครูก็เลยต้อง เนื้อหา ก็เลยเป็นไงคะลูกเราก็เลยได้ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ในวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีหน่วยงานต่างๆทั้งราชการและภาคเอกชนนะคะนักเรียนนิสิตนักศึกษาก็จะได้ร่วมกันวางพวงมาลาดอกไม้สักการะถวายบังคมที่พระบรมรูปทรงม้าเพื่อเป็นการ ภาพสุดท้ายนะคะทุกวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี ก็จะมีพิธีวางพวงมาลานะคะของโรงเรียนวังไกลกังวลในเขตหัวหินเราก็ ไปทำพิธีที่โรงเรียนหัวหินนะคะเอาละค่ะพระองค์เป็นที่รักของคนไทยดังนั้น วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เนื้อหา เกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือที่เราเรียกว่าพระปิยมหาราชนะคะเวลาเราหมดแล้วนะคะคราวหน้าคุณครูค่อยมาสรุปแล้วก็มาเล่าเพิ่มเติมอีกเพื่อให้เด็กๆได้เห็นความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะไปเขียนพระราชกรณียกิจให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งครูในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ